โอ้โห เสียงดีๆแบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจาก Fender นะครับ Deluxe นะครับ Standard นะครับนะเป็นตัวนี้เป็นของเอ่อ Mexico นะครับหัวโตด้วยนะครับให้ดูเลยนะครับโอ้โหคือแบบว่าสวยมากๆตัวนี้นะครับคือสวยเลยนะครับนะ แถวบ้านเรียกสวยมากๆนะครับอ้าวแหม เก้าอี้ได้ไปพันกระสายอีกอ่ะไม่เป็นไรนะครับอ่ะโอเคนะครับให้ดูเลยนี่เลยโอ้โหคือแบบ สวยอะสภาพนี้อะแบบคือคือเรียกน้องๆมือหนึ่งเลยสภาพนี้ให้ดูเลยนะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ JUMBOH GUITAR FIRE setup ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเล่นง่ายคอตรงเด้ๆเห็นไหมครับเห็นแสงไหมครับให้ดูแสงนิดนึงเอนะครับ แสงกระทบกับไม้กับ fret เลยเห็นไหมครับ คือสวยงามมากๆตัวนี้นะครับอ่าวันนี้เรารีวิวคู่กับ MOOER GE สองร้อย นะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็นหน้าเพราะว่าต้องการให้เห็นของแบบชัดเจนเนาะอ่านะครับคือเสียงเด้งมากนะคือผมจับมาหลายตัวนะ Fender รุ่นนี้นะครับคือแต่มันแปลกใจจริงๆว่าตัวนี้ทำไมมันเด้งจริงๆไม้เมย ค่อนข้างจะแห้งเลยนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นปีสองพันสิบ สองพันสิบแปดอ่าสองพันสิบแปดแต่ไม้นี่ดีมากเลย คือใสมากๆนะได้ คือเล่นแนวพี่ปูวงศิลป์นี่คือหลงเลย วันนี้ยังมีเธอ โอ้โหคือแบบคือได้เลยอะนะครับอ่ะฟังกันทีละแก๊กเลยนะครับคือคือยังไม่ต้องพูดเสียงแตกเลยนะครับวันนี้เรารีวิวพร้อมกับ MOOER G สองร้อย แล้วก็ต่อเข้าหน้าตู้ Marshall เหมือนเดิมนี่เลยเห็นไหมครับอ่ะโอเค นะครับเอามาฟังแก๊กนี่ก่อนเลยนะครับ โอ้โหแก๊กตัวนี้คือแต่ละแก๊กนี่มาแบบว่ายอด อ่ะต่อมาเป็นส่วนผสมระหว่างตัวเน็กกับตัวกลางนะครับ อย่างก็แก้วเลย อ่าต่อมาตัวกลาง โอ้โห หลงเลยทีเดียวเชียวนะครับคือยังไงก็ผ่านตัวนี้คือยังไงก็ เรียกว่าไม่ต้องคุยอะไรกันมากมายคุยเรื่องราคาดีกว่าว่าเท่าไหร่ยังไงแล้วก็ turn ได้เท่าไหร่ยังไงดีกว่านะตัวนี้เนาะ อ่าดูเสียงนี่เห็นไหม เห็นปะ ยอดนะครับแล้วมีปุ่มกดด้วยนะมีปุ่มกดตัด single coil เป็นตัวหลังด้วยนะครับตัวหลังเป็น hum ใช่ไหมอ่ะถ้ากดลงเฉยๆเนี่ยอ่ะเป็น hum ฟังเสียง hum ก่อนนะ hum เขาไม่ได้แหลมเหมือนปิกอัพทั่วๆไปคือมีความเขาเรียกว่าเสียงกลางเนี่ยยังอยู่เลย เห็นไหมครับคือผมบอกเลยผมจับมาหลายตัวนะแต่ว่าไม่รู้เป็นไรถูกถูกใจไอ้เจ้าตัวนี้มากๆเลย เห็นไหมครับเสียงอย่างที่ทุกคนได้ยิน พอกดลงไปนะมันจะมีสวิตช์กดนะครับอ่ากดตรงปุ่ม volume เป็น single coil นะครับ เห็นไหมเสียงก็จะแบบว่า โอ้โหแม่เจ้าจัดไปเลยครับผมมันไม่ต้องฟังเสียงแตกกันแล้วมั้ง <laughs> คือเสียง clean ดีมากๆตัวนี้ผมให้เต็มสิบเลยนะครับตามคุณภาพตามราคาเขาเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเต็มสิบ เห็นไหมครับคือคือแบบ โอ้โหห้านาทีกว่าแล้วเรารีวิวกันด้านเสียง clean อย่างเดียวเลยนะครับโอ้โหแจ่มบอกตรงๆว่าใครได้ไปโคตรแจ่มนะจริงๆเลยครับไม่ได้ไม่ได้ว่าคุยว่าของตัวเองดีหรือว่าอะไรคือผมสามารถทำให้คุณเห็นได้เลยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันคือมันดีจริงนะเราก็ต้องยอมรับว่ามันดีจริงอ่ะอ่ะมามาด้านเสียงถ้าใส่คอรัสเป็นไงมั่งโอ้โห โอ้แม่เจ้ามันจะหวานไปไหนอันนี้เสียงขนาดเสียง clean อันนี้ clean chorus โอ้โห โอ้ย จัดเลยครับผมนะรอช้าไม่ได้แล้วชั่วโมงนี้ โอ้โหเสียงแตกกันแน่นแม่เจ้า โอ้ย จบจริงๆเอาจริงๆครับ คือมีเท่าไหร่ใส่มาเลยดีกว่านะครับเอาจริงๆครับมันมันโอ้โหมันดีจริงอันนี้ขนาดเสียง rhythm ไหม นะครับอย่างที่บอกไปนะครับเราซื้อกับมืออาชีพนะครับเรานำประสบการณ์ทั้งการเล่นเวทีสดการประกวดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบนเวทีจริงๆเนี่ยนำมาสั่งสมมาปรับเอฟเฟกต์ให้แล้วก็ปรับกีตาร์นะครับใครที่จะ set up นะครับก็มาเลยนะครับ JUMBOH GUITAR FIRE ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะกันนะครับอ้าว ครับโอ้โหจัดไปลั่นๆกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะต่อมา อันนี้เป็นเสียงโซโล่นะครับอ่าอันนี้ผมลืมผมลืมบอกไปว่าเราปรับเสียงให้ด้วยนะครับสำหรับ MOOER นะครับ GE สองร้อยนะครับใครที่ซื้อกับเราเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับเราจะปรับเสียงให้ด้วยนะเซตเสียงให้ด้วยนะครับอ่าต่อมาเป็นเสียงโซโล่ โอ้โหยอด คือสิบเป็นสิบนาทีเนี่ย ที่คุณดูแล้วคุณไม่เสียดายเวลาเลยเพราะมันดีจริงอ้าวต่อมาเป็นแบบว่าแรงๆกันหน่อย จัดเลยครับผม อย่ารอช้านะช้าไม่ได้เลยเสียงแบบนี้ช้านี่อดหมดแน่นอนนะบอกตามตรงว่าทักมาอีกทีแล้ว ทักมาอีกทีอาจจะไปแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครซื้อของอะไรพี่จะมึกจะไฟเราจะ set up ให้เป็นมืออาชีพแบบนี้เห็นไหมครับเราทำให้ดูนะครับนะแน่นอนเลยนะครับ อ้าวโอเคจัดไปครับผมนะกับ JUMBOH GUITAR FIRE ขายจริงส่งจริงครับอ้าวลืมเลยแม่ต้องโชว์ให้ดูด้วยนะครับว่าเรามีของจริงนี่เลยนะครับขายจริงส่งจริงมีของจริงเอฟเฟกต์กีตงกีตาร์ตู้เตอร์ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับคือเรามีของจริงๆเราขายจริงส่งจริงเนี่ยเราอยู่โลกออนไลน์มาต้องโห หลายปีแล้วนะฮะหลายปีมากๆเลยเนาะต้องขอบคุณลูกค้าขอบคุณทุกท่านด้วยนะที่อุดหนุนกับ JUMBOH GUITAR FIRE ขายจริงส่งจริงอย่างนี้สนับสนุนกันไปจัดไปจ้า